สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแปลกำลังภายในให้แล้วกันนะ ก็พอดีนั่งอ่านนั่งอ่านก็เลยทำคลิปเลยแล้วกัน มา เดี๋ยวมีอะไรมีอะไรคัดเคลื่อนนะ ไม่มีนะ ไป Inner Way ได้เลย อ่ะ ดูอันแรกก่อนแล้วกันนะ อันแรกนะครับ Moral Charge จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ stack เมื่อโจมตีและ heal นะ หนึ่ง stack จะเพิ่มโจมตีและ heal หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นาน แปด วิ สามารถ stack ได้ ห้า ครั้ง คำนวณ stack ทุก สอง วิ ต่อมานะครับ Sword Mob เมื่อ skill charge ของ Nameless Sword ที่ชื่อ Vanguard Sword ถูกชาร์จในขณะที่มี Ki Shield อยู่ จะปล่อยการโจมตีด้วยพลังดาบเพิ่มเติมในชาร์จระดับที่ สอง สามารถใช้ค่า Endurance พิเศษเพื่อเพิ่มความแรงของพลังดาบได้ โดย Endurance หนึ่ง หน่วยจะเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ามีโล่เราจะได้ฟันสามครั้ง เออ มันจะมี wave มันจะมี wave แถมเข้าไปนะ อ่ะ ต่อมานะครับ Exquisite Scenery เมื่อป้องกันสำเร็จด้วย Stoic Cleaver หรือ Thundercry Blade จะทำให้เกิดท่าโต้กลับพิเศษขึ้น สามารถกด Perception หรือโจมตีหนัก เพื่อปล่อยท่าโจมตีหนักแบบชาร์จระดับแรกได้ทันทีโดยไม่ต้องชาร์จ เอฟเฟกต์นี้จะทำงานได้เพียงครั้งเดียวทุกๆ สิบ วินาที เมื่อโจมตีศัตรูด้วย combo ที่หลากหลายจะฟื้นฟู Battle Will จำนวนหนึ่งแถบ ฟื้นฟูได้ไม่เกินหนึ่งแถบต่อการใช้หนึ่งครั้ง มาเป็น Echo of Oblivion ใช่ไหม มันสำหรับดาบคู่นะเนี้ย มันเขียนว่า Infernal Twin Blade เอ่อ Infernal Twin Blade Normal Right Attack Apply Sin อะ While the right attack under Flame Rage Apply Karma อันนี้ผมไม่เข้าใจนะว่าไอ้ Flame Rage ของ Right Attack ของ Infernal Blade ไหนดูดิ Flame Rage คืออะไรวะ โอเค พอเข้าใจแล้ว Flame Rage นี่คือ ก็คือตอนใช้ท่าสีแดงนั่นเองนะ อืม อันนี้มันสำหรับดาบคู่อยู่แน่เลย ถ้าอ่านปุ๊บรู้เลยเนี่ย ก็จะสรุปให้ฟังมันเป็น normal attack right attack apply sin enemy ใช่ไหมมันจะติดค่า sin ใส่ enemy อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในขณะที่ติด flame rage ด้วยเนี่ย มันจะติด karma ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยติดทั้ง sin ทั้ง karma เนี่ย เอ่อ มันการโจมตีปกติมันจะ ignore นะ คือไม่สน ไม่สนการป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เปอร์เซ็นต์ defense and bamboo cut resistance อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ไอ้ bamboo cut resistance เนี่ยมันคืออะไรวะ เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือ buff ของดาบคู่แหละ ทำให้ตีแรงขึ้นนะ ถ้าจะสรุปแบบง่ายๆเลย Invigorate Barrier ใช่ไหม อันนี้มันเหมือนจะดีก็ไม่ดีนะ ลงไปใช้ตั้งนาน ก็มันบอกว่าเพิ่ม เพิ่ม damage นะ increase all damage and healing เพิ่ม damage กับเพิ่ม heal ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืม มันจะใช้งานไม่ได้นะเมื่อถูกโจมตีอ่ะเออแต่ข้อเสียของมันก็คือ take a hit also gain a case effect ก็คือ increase all damage taken ก็คือโดนตีตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดนตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> มันเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ค่อยดีป่ะวะอาจจะต้องเล่นเหมือนสาย poke ป่ะ ตัวไกลๆอะไรแบบนี้นะ Bitter Season ฮะ อ่า มันบอกว่าอะไร deal damage that are สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตีมี สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดพิษนะ เป็นเวลา ห้า วิ per sec นั่นแหละ deal damage per sec ก็บอกว่าพิษเนี่ยมันจะลด physic damage ด้วยไอ้ลด physic defense นะ ก็คือลดค่าเกราะศัตรูเนี่ย ศูนย์จุดหก สิบ วินะ แล้วก็stack ได้ ห้า ครั้ง ก็โอเคนะ ผมว่านี่มันก็ดี มันเหมือนสายดาบคู่ปะยิ่งตีรัวๆนะ ตอดรัวๆ Divine Roulette นี่คืออะไร มันบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา deflect สำเร็จนะ successful deflect เราจะได้เอฟเฟกตามนี้นะ gain one ก็คือ random นะ Immortal Guidance ก็คือสกิลครั้งต่อไปแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Immortal Heart ก็คือการันตีครั้งต่อไปนะ การันตีติดคิ Immortal Spirit ก็ next skill การันตี Affinity Hit น่าจะตีติดคินะ เออ Affinity Hit นี่คืออะไรวะ มันมีคิแล้วอะ่ะ เดี๋ยวไว้ไปดูนะ Affinity Hit นี่คืออะไร เอ่อ Effect Effect อยู่ สิบ วิ can only trigger ทุกๆ สามสิบ วิ Effect นี้มันอยู่ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือถ้าเราติด ถ้าเราติด buff อันใดอันหนึ่งเนี่ย มันอยู่ สิบ วินะ อืม ก็ฟังก็ดูโอเคนะ ติดตั้ง สิบ วินะ แล้วก็ใช้ได้ทุกๆ สามสิบ วินะ อือฮึ It apply the martial art perception skill special skill คือใช้ได้หมดเลยนั่นเองนะ อ่ะต่อ adaptive steel ใช่ไหม gain a martial art gain a martial art effect based on your current base weapon source สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์จะมีโอกาสละติด bleeding นะ ถ้าเป็นกระบี่ใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์จะโอกาสติด bleeding ที่เป้าหมายนะ เมื่อทำ affinity damage ส่วนถ้าเป็นหอกก็จะ ignore ก็คือไม่สนค่าเกราะนั่นเองนะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ดาบคู่ก็ถ้าเกิดว่า perfect dodge นะ มันแอบเล่นยากเหมือนกันนะดาบคู่นะต้อง perfect dodge นะ แล้วก็การใช้สกิลครั้งต่อไปฮะจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีเวลาแปดวิ Next Martial Arts Skill Damage within แปด second จะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ดูโหดนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เพิ่มโคตรเยอะ Mo Blade ก็ increase critical damage นะ จากการชาร์จสกิล and parry counter strike ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าสำหรับสำหรับกระบี่ใช่ไหมจะลด cooldown ลง สิบ วินะ แต่ถ้าเกิดเป็น Dual Blade ใช่ไหมลดตั้ง ยี่สิบ วิเนี่ย <laughs> เออ ก็ดูลดเยอะดี อ่ะต่อ Restoration Blossom ก็ deal critical healing ก็เหมือน heal แรงขึ้นนะ apply the one one stack of nurturing สาม second increase healing receive สองเปอร์เซ็นต์ stack สาม time คือขี้เกียจคิดอะเอาง่ายๆก็คือใส่นี้มัน heal แรงขึ้นนั่นเอง อันนี้เหรอ Tapped Beat ก็คือถ้าเราได้รับได้รับ damage ใช่ไหมขณะที่เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะ trigger นะ Cornered Beat จะสร้างโล่ขึ้นมาใช่ไหมดูดซับ damage อ่ะ that absorb สามสิบเปอร์เซ็นต์ of max ก็คือโล่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุดนะ เอฟเฟกต์นี้อยู่ สี่ วิ แล้วก็ trigger ทุกๆ สามร้อย วิ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ค่อยดีมั้ง นานไปหน่อยปะ <laughs> Breaking Point อันนี้ก็คือตีศัตรูที่มันเสียหลักนะ Exhaust ก็คือเวลาที่เราตีเขาเรียกว่าค่า bar bar ป้องกันของเขาหมดแล้วมันจะเหมือน stun แบบ Exhaust อ่ะ เราจะตีติดขีนะ Apply Stack เอ่อ distinct เอ่อ disintegration สาม section ติด สาม วิ stack สามครั้งนะ แต่ละ stack ได้ สิบ ได้เจาะเกราะ สิบ นะ สิบ physical penetration เนี่ยแล้วก็ increase damage อันนี้ก็เหมือนสายตีล้มอ่ะนะ ผมว่านะ น่าจะใช้กับพวกไอ้นี้นะ ถ้าคิด ถ้าคิด ถ้าคิดออกน่าจะใช้กับสายที่มันตีแล้วติด ติด Exhaust ง่ายๆนะ อันนี้ก็คือลดค่า endurance จากการใช้พวก movement movement mystic skill นะ skywalk dash dash ขณะที่เอ่อ dash ขณะที่กระโดดอ่ะ dash while jump after landing ถ้าเกิดลงมาแล้วจะเพิ่ม movement speed สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ restore เอช พี bonus หนึ่งเปอร์เซ็นต์ max เอช พี after ก็คือจะเด้งเลือดนะ หลังจากปราบศัตรูได้อะอันนี้มันเหมือนเป็นของสำหรับใช้ในสำรวจโลกปะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันให้เรา dash บ่อย แล้วก็คือง่ายๆคือมันมันก็เขียนบอกนะว่าประหยัดพลังงานนะ recover เออ ต่อ Even Snow ใช่ไหมใน สิบสอง วิถ้าเกิดเราเข้า combat แล้ว เอช พี เราตกไป หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ if เอช พี fall below ตกตกต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะได้ Snow Vision สี่ วิ ก็คือ heal ใช่ไหม heal สองเปอร์เซ็นต์บวก เอช พี หกร้อย per วิ per sec นะ ต่อวินาที สามร้อย สามร้อย วิใช้ได้ครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันตายนะ เออไอของพวกนี้ผมว่ามันเฉยๆนะพวกนี้อะ Steady Fast Stand นะ อันนี้ก็คือเหมือนจะโดน stack น้อยลงนะ Less life suffer stagger effect when attack invalid แต่สุดท้ายคือมันบอกว่ามันใช้ไม่ได้ต่อเมื่อ attack come from bot หรือ player คือมันใช้ได้กับกิกี้นะ <laughs> Shadow Shadow Assault นี่มันเหมือนสำหรับเล่นสาย Assassin นะ อันนี้ถึงดูน่าสนใจหน่อยนะ บอกมันเพิ่ม max range นะ พวก Torch of Death เนี่ย Ambush หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็เพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราทำ Ambush สำเร็จก็จะรีเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำไป มันเหมือนสาย Assassin นะ ผมเห็นคนเล่นมันมันเล่น Assassin ได้นะ เวลาเข้าตรงตรงป้อมทหารอะเล่นแบบ stealth ได้นั่นเอง อ่ะ ต่อ Seasonal Edge ใช่ไหม After casting dual weapon ถ้าเกิดเราใช้อาวุธคู่เราใช้เราใช้สกิลใช่ไหม จะได้ตามนี้นะ มันบอก Crit rate เอ่อ affinity rate physical damage bonus or attribute damage bonus ใช้ได้ทุกๆสามสิบวิ อันนี้มันเทพอยู่แล้วนี่หว่า คืออ่านปุ๊บแม่งรู้เลยแม่งเทพ <laughs> เมื่อเมื่อเราใช้สกิลจะได้ buff ดังนี้นะ เออสำหรับสายดาบคู่นะก็ตามนี้เลย Crit rate affinity rate physical damage bonus or attribute damage bonus แม่งโคตรโม้เลยว่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเทพของไอ้นี่ใช่ไหม strategic sword อ่ะ เออ ก็ after using strategic sword ใช่ไหม ก็จะไม่ว่าจะใช้สกิลไหนจะจะเป็น special หรือ charge skill use the cross wind blade ไหนดูดิ cross wind blade เป็นไงคลิกไม่ได้อีก มันจะใช้ cross wind blade follow up attack ก็คือใช้ cross wind blade ตามโจมตีปิดท้ายนะ แล้วก็ทำ high bleed damage ด้วย to max bleed target อันนี้คือเป็นตัวท็อปของสายดาบเนี่ยแหละ ของสายกระบี่ไอ strategic sword นั่นเองนะ คืออ่านปุ๊บรู้เลยแม่งโหดอ่ะ อ่ะต่อ Blossom Barrage ใช่ไหม Nine Fold Barrage ก็คือใช้กับร่มนะ Move Spring Sorrow อันนี้ผมไม่เข้าใจนะว่า Move Spring Sorrow คือยังไง เออ โอเค กลับไป Gain up to charge and hitting enemy increase damage increase their damage taken from your projectile ก็คือ ก็คือศัตรูที่โดนเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้นนะ จาก projectile ของเรา อือฮึเหมือนว่าเปิด คล้ายๆว่าเปิดแผลแล้วเราก็ใช้ projectile ยิงนะ เพราะมันใช้ว่า projectile skill นั่นเอง เป็นสกิลทองด้วย Royal Remedy ใช่ไหมก็อันนี้เป็นพัดนะ Martial Art Skill Cloud Burst Healing มันจะเป็น Boost Heal นะ Boost Heal from Create Water Cone and Restore Extra ก็คือเหมือน heal แรงขึ้นแล้วก็ได้ Extra Dew ก็คือไอตัวหยดน้ำสำหรับพัดนั่นเองนะ Brutal Reach ใช่ไหม Casting Exhaustion Execution Skill Restore เอช พี อันนี้มันก็ตามชื่อเลยนะ ดูดเลือดนั่นเองนะ แต่ไม่ใช่ damage จากการโจมตีนะ มันต้องเป็น Casting Exhaustion กับ Execution Skill นะ เออ เหมือนพวกเป็นสกิลปิดซะมากกว่านะ เป็น Fully Harvest ใช่ไหม Vitality required to cast Mythic Skill Certainly Recover ไอค่า Vitality นี่ก็คือค่าที่มาเราใช้เวลาเราจะใช้พวกสกิลลับอะครับ Certain Recover Action Exclude ใช่ไหม Exclude Attack Taking an Attack Deflecting an Attack Have a chance to grant a bonus Vitality เหมือนมันถ้าสกิลตัวนี้ผมแปลไม่ผิดเหมือนมันจะทำให้เด้งไอ้ค่าค่าใช้สกิลลับมันเร็วขึ้นนะ ก็คือเหมือนมันเด้งแรงอยู่แล้วนะ ไม่ไม่รวมจากการโจมตีหรือท่าอะไรพวกนี้ที่มันบอกนะ ความหมายของตรงเนี้ย เดี๋ยวไว้ไปดูใหม่กัน อ่ะ ต่อ Evasive Charge ใช่ไหม ก็ถ้าเกิดว่าเรา Perfect Dodge เราจะได้ค่า Endurance คืนนะ ก็สำหรับคนเทพๆเรามั้ง Perfect Dodge บ่อยๆ ก็จะหลบได้เยอะนะ ถ้าอย่างเงี้ย Mountain Might ก็ใช้ไอ้นี่นะ หอกไร้นามใช่ปะใช้สกิลนี้ด้วย King ขันล็อกอะไรเนี่ย โอเค อ่ะกลับกลับไปดูดิ เพิ่ม endurance cost reduction increase the endurance cost ก็คือลดค่าลดค่าใช้ endurance cost นะ เออ เหมือนตัวเราจะมี endurance มากขึ้นนะพูดง่ายๆ มันเราจ่าย endurance น้อยลงนะ เพราะมันไปลดลด cost ลงนั่นเอง อ่ะ Wi-Fi Spark ใช่ไหม อันนี้ refund นะ refund a portion of endurance each time is consumed อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่าเหมือนมันจะ refund นะทุกครั้งที่เราใช้ค่าใช้ endurance นะสูงก็คือเมื่อไรที่เราใช้ endurance มันจะ refund มาให้ส่วนหนึ่ง Battle Anthem นะ อันนี้น่าสนนะ มันบอกว่า charge skill deal increase damage to all boss เนี่ย ก็มันก็สำหรับสายดาบไอตัวดาบนี่เลยนะ ตัว จะบอกว่าไงดี ตัวดาบไร้นามนะ ที่มันจะใช้ท่าชาร์จอ่ะ อันนี้มันบอก charge skill deal increase damage to all boss อันนี้ฟังดูแล้วได้ผลด้วยนะ ใช้สู้กับบอสอะ Wolf Chase Art ใช่ไหมก็ใช้กับ Heaven Heaven Quake Spear นะ ต้องเป็น skill นี้ด้วยนะ Sober Sorrow เนี่ย โอเค ทำอะไรบ้าง ขอดูก่อนนะ อ๋อ มันจะ require fewer hit ก็ใช้น้อยลงนะ Hitting a bleeding boss gain a X ก็คือถ้าเกิดว่าตีบอสที่ bleeding นะ ก็จะได้ extra combo เขานะ gain to chance อ่ะ มีโอกาสได้นะ gain a chance to gain to gain extra combo เขาเหมือนว่าการจะ trigger buff อะมันต้องใช้ combo เท่าไหร่ไม่รู้ คือผมไม่ได้เล่นอะนะ เลยไม่รู้ แต่มันเขียนว่าจะใช้ combo น้อยลงนะ เนี่ย require fewer hit to trigger combo ก็จะจะใช้ combo ในการ trigger skill น้อยลง Insightful Strike สร้างความเสียหายแบบ Precision Critical Damage เพิ่มความสามารถในการ counter ศัตรู เพิ่ม Precision Critical Damage แล้วก็มีโอกาสลด damage ที่ได้รับ Flying Ground ใช่ไหม Inkwell Fan ก็ skill นี้จะได้ สอง ชาร์จนะ แต่เพิ่ม cooldown ไม่มีอะไรมาก Thunder Bloom Moving a short distance นะก็คือเหมือนเคลื่อนที่ในระยะสั้นนะ จะได้โบนัส damage เอ่อ to your next heavy or aerial heavy attack คือจะได้โบนัส damage กับท่าโจมตีหนัก หรือว่าท่าโจมตีหนักกลางอากาศนะ moving a short distance เนี่ย เหมือนกระโดด dash ทุ่มปะเหมือนเออมันเป็นรูปฟ้าผ่าเข้าใจแล้ว เหมือนกระโดดทุบเลยแบบเนี้ย Star Leisure นะ Star Leisure ก็คือถ้าทำ Airborne ใส่ Enemy จะได้โบนัส Physics Damage นั่นเอง รูปหนู <laughs> Exoteric Liberal อันนี้มันคือเวลาชุบเพื่อนจะเขาเรียกว่าเพิ่มเลือดเยอะมากขึ้นนะ Restore เอช พี มากขึ้นเวลาที่ชุบเพื่อนสำหรับพัดหน้าเนี้ย Mending Room ใช่ไหม Social Umbrella Skill อันนี้ล่ม ก็ Echo Echoing Go อันนี้ก็เพิ่ม dew นะ เพิ่มหยดน้ำ Restore Dew Consume Dew for addition healing ก็คือจะเพิ่มค่าหยดน้ำแล้วก็กินหยดน้ำเพื่อฮิลแรงขึ้น Art of Resistance ก็ Your เอช พี Shield and their Source Skill Effect โล่ของเราอยู่นานขึ้นนะ and their source skill effect last longer Rock Solid อ่ะ Storm อันนี้สำหรับ Storm Breaker ใช่ไหมใช้ท่า Storm Storm Roll ก็จะเพิ่ม damage reduction นะ ก็คืออึดขึ้น On successful taunt ถ้าเกิดว่า taunt ติดนะ ก็จะถึกขึ้นนั่นเองนะ อันนี้เราจะทำ damage เบาลงนะ แต่ไปเพิ่มค่า aggro แทนนะ Vendetta คืออะไร Blade Brow Teeth ใช่ไหมไหนขอดูดิ อ๋อไอ้มันคือตัวนี้เนี่ย Mortal Robe หรอ Vendetta Token ก็จะอยู่นานขึ้นแล้วก็ Restore Token นะ For Gratitude นะ คือยังไม่ได้ใช้อะถ้าใช้ถึงจะอธิบายได้นะ อ่านให้ฟังเฉยๆ Riptide Reflex ก็ ถ้าจากที่อ่านก็คือโจมตีศัตรูด้วย Control Skill เนี่ย เราจะไปลด cooldown ของ Current Martial Arts Skill นะครับ แล้วก็trigger ได้ทุกๆ สิบ วิ ถ้าจากที่ดูนะเหมือนว่าใช้ Control Skill เพื่อไปลด cooldown skill อื่นน่ะ น่าจะเป็นสายแบบ spam skill นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด อันสุดท้ายเป็น Five Flow Beat ใช่ไหม อันนี้ผมอ่านแล้วถึงผมรู้สึกว่าดีนะ ทุกครั้งที่โจมตีจะมีโอกาสติด bleeding นะ แล้วก็ทำ damage per sec ใช่ไหมมันเป็น per sec อยู่แล้ว Stack up คือ bleed ได้อ่า stack ได้ ห้า ครั้งนะ ถ้าเกิดติด stack เต็มเนี่ย จะ remove bleeding ออกนะ แล้วก็จะเป็นทำ damage แบบ instant นะ piercing damage ก็คือจะเปลี่ยน bleeding เป็น damage อีกแบบหนึ่งนะไอ้ Five Flow นี่มันดีนะ น่าสนนะผมว่ามันเล่นกับสาย bleeding ได้นะเนี่ยเออเอาละนี่ก็เป็นกำลังภายในคร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่ผมแปลให้ ถ้ามีอันไหนผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ